ท้องฟ้ามันทำไมสวยจังวะ
อืม
มันเป็นแบบแปลกๆอ่ะ
แดดออกแล้วเนี่ย ฮัลโหลสวัสดีค่ะ อืม อื้อหืออื้อหืออื้อหือใคร
ถ้าเที่ยวแบบ คนเริ่มอยากไปแบบนี้ชอบไหม
อ่ะพ่อมา
เขาอยากไปแค่แก่แต่แกไม่คิด
สวัสดีค่ะทุกคน
เขาก็ไม่มีความแบบ โม่สนามก็มีอะไรก็มี
อ่ะ ออกแล้วออกแล้วลูกออกแล้วอ่ะอ่ะ
ดีไหม
ถ้าย่อขยายก็อย่างนี้อย่างนี้เลยได้นะ อ่ะ
สวัสดีครับ FC ไบกโมทุกๆคนเลย นี่ครับ นี่ไบกโมอยู่นี่ครับ สวัสดีครับโอเค
เขียวผ้าเขียว
วันนี้เรามา kick off กันนอกพื้นที่นะครับ สถานที่นี้คือ ที่ไหนเนี่ย
เหมือนไอโอนะ
โรงเรียนเมืองราชวิทยาคมครับ
ไม่ซื้อเหมือน
บรรยากาศก็ดี
ใหญ่ขนาดนั้นก็ได้
เรามา kick off กัน
เฮ้ยเราไปรถทำไม
โอ้โห
ต่อ
โอ้โห โอ้โห เข้าเลย
เอาอันนี้
โอ้ย
เอาอันนี้
เออไม่แพงนะ
วันนี้เรามาเตะ
เขาเรียกอะไรนะ
บอลกันนะ แบ่งทีมกันกี่คนครับเนี่ย
เต็นใช่ไหม
ทีมละ4คน แต่ไม่รู้ว่าทีมใครเป็นทีมใครแล้วครับ
เอาคนนึงไปเยี่ยวแล้ว
อ้าว
เต็นแคมปิ้งกันฝน
เอาโกหนีไปเยี่ยวแล้วเดี๋ยว
โอ้โห โอ้ย โอ้ย ล้มครับ อือหือ
ช่วงนี้มันลดราคาเหรอ
ใช่ใช่ช่วงแคมปิ้งเนี่ย
ทำอะไรคะ ไม่ร้องเพลงเหรอ อ๋อ ไม่ร้องแล้ว วันนี้ เบรกก่อนครับ
เขาต้องซื้อมาฝากเขา
วันนี้มา kick off กัน วันนี้เปลี่ยนกิจกรรมครับ เปลี่ยนกิจกรรม วันนี้วันหยุดพอดีวันอาทิตย์ วันนี้มานัดกับเพื่อนๆ มา เตะบอลกัน
ของมาแต่งตัว
นะครับ โดมเพื่อศิษย์และชุมชน เมืองราชวิทยาคม หล่มเก่า เพชรบูรณ์เรานี่เองนะครับ นาซัม
สองนิ้วอ่ะ อะไร
เอาละครับ บอลอยู่ที่เจิ้นหาว จ่ายไปให้กับไบเกอร์โม
สองนิ้ว
โอ้โห ปิกัส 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 ยิง โอ้ เข้าไหมเนี่ย เก่งมาก
อันนี้เราได้4-5 คน
แต่ไม่ถึงหรอกมัน
อื้อหือ
ที่เป็นบอกอ่ะมันคือเขาไลฟ์สด
ไม่ โอเคครับ
ข้างหลัง
ตอนนี้ FC มันทั้ง7ท่านเข้ามาดูแล้วนะครับ
12 12 หรือเปล่าวะ
ครับผม เดี๋ยว
ไม่ได้สั่ง
ไบเกอร์โมร้องเพลงเดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ดูอีกนะครับ <laughs>
เอาไว้ไปนอนช่วงรอคนแคมปิ้ง
ไม่เอาที่นั่นแค่นั้นนะ สั่ง
เขาธุระคือแขกสั่งของเขาเพราะ
ได้ครับ
มาแล้วครับ
เปอร์เซ็นต์ แกต้องเข้าไปใน TikTok
อันนี้นอน รับประกัน10 ปี
เนี่ย 8 ถึง 12 8 ถึง
โอ้โหโอ้โห
เลือกเอานี้
ไปกันแล้วไปกันแล้ว
แต่คนอยู่ที่
โอ้จ่ายมาทางนี้ สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนเลยที่เข้ามา วันนี้เรามาดูเป็นเอมมี่นะครับเอมมี่เป็นผู้รักษาประตูครับวันนี้หญิงเดียวในดวงใจ <laughs> เป็นผู้รักษาประตู เป็นการมาเตะบอลนอกพื้นที่กันนะครับ ของเด็กๆวันอาทิตย์ ที่โดมโอ้ ไม่รู้เลยว่า สถานการณ์เป็นไงครับตอนนี้ใครนำใครอะไรก็ไม่รู้เลย ไม่รู้ว่าใครเป็นทีมไหนเป็นทีมไหน รู้แต่ปิกัสหลุดเดียวมาแล้วปิกัสหลุดเดียวมาแล้ว ปิกัสยิงโอ้โหเอมมี่รับไม่อยู่ เข้าไหมเนี่ยเข้าไหมครับ โอ้เหนื่อยกันแล้วล่ะครับ เอาละครับเหนื่อยกันแล้วยังไงไบเกอร์โม บอลไม่ขึ้นหน้าเลย ไบเกอร์โม มกุลจ่ายให้กับเจิ้นหาว เจิ้นหาวหลุดเดียวเจิ้นหาวหลุดเดียว เข้าไหมอ๋อ เข้าไหมเนี่ย โอ้ โอเคครับ มาแล้วไบเกอร์บอส ไบเกอร์บอสจี้ขึ้นมาไบเกอร์บอสจี้ขึ้นมายิงโอ้โห แฮนด์เหรอครับแฮนด์แฮนด์แฮนด์ จุดโทษจุดโทษหนึ่งจังหวะไหม อ๋อไม่เอาเหมือนไม่มีกรรมการยังไงก็ไม่รู้อ๋อไม่อ๋อมีครับมี บอลอยู่ที่ อ้าว อ๋อจุดโทษไกลจังเลยอ่ะ อ๋อจุดโทษไกลจังเลย กฎกติกาตามสากลนะครับ <laughs> เอาขอแล้วขอกันยิงแล้วใครอะคริสโนโรบอสคริสโนโรบอสอยู่ที่บอล มีกำแพงกี่คนเนี่ยกำแพงกี่คนดูสิ เอาแล้วเอาแล้ว ไบเกอร์บอส เอาไม่มีกรรมการเหรอ ปิดยังใครเป็นกรรมการเอา อะตอมมาตอมกรรมการ ปิด โอ้โห ออกหลังไป เป็นไงครับทุกคน ยังต่อนะครับยังเตะต่ออ้าวมีการเบรก มีการขอเวลานอกมาดื่มน้ำด้วยโอเค ไปแล้วไปแล้ว ขอเวลานอกมาดื่มน้ำใช่ไหม แบ่งเป็น2ทีมนะครับทีมละ4คน สวัสดีนะครับ FC ทุกคนของไบเกอร์โมเลยวันนี้ ครับไบเกอร์โมเราอ้าววันนี้อ้าวถอดรองเท้าแล้วเริ่มมงกุล จะไหวไหม โอ้โห เยี่ยมครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แล้วโอ้โหปิกัสหลุดเดียวมา ปิกัสหลุดเดียวมาปิกัสจี้มา โอ้โหรอดไปเลยครับลูกนี้ <laughs> ยังได้อยู่ ยังได้อยู่เอาเอมมี่ เอมมี่เอมมี่ยิงโอ้ย โอเคครับ ทุกคนมา วันนี้เด็กๆก็มาเล่นกันสนุกสนานเอาไปก็บอสไปก็บอสหลบ ไปก็บอสหลบ ไปก็โมไปก็โม ประกบกัน โอเค เปิดมาแล้วแล้ว โอ้โห สนุกกันอยู่ เยอะแยะเลยครับ เด็กๆใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์กัน คิกออฟกันนะครับวันนี้ ไม่มีกรรมการเลย กรรมการกันเองเนี่ยกรรมการกันเองใช่ไหมเนี่ย อ้าว เรามาดูครับผู้รักษาประตูอีกฝั่งหนึ่งนั่งเหงาเลย บอลไปไม่ถึง ไปแล้วโอ้โหเปิดยาวมากแล้วโอ้ย โอ้โห มาทางนี้แล้วยังไงมาอีกมาอีก ออกข้างไปแล้วครับ บอลอยู่ที่ไบเกอร์โมทุ่มเข้าไปเอาเอมมี่เตะเอา เอมมี่เตะไปให้ตัวเองเหรอ อยู่ทีมเดียวกันไหมเนี่ยฮะอยู่ทีมสัมภาษณ์ก่อนครับสัมภาษณ์สด วันนี้เป็นยังไงบ้างครับการคิกออฟครั้งนี้ ไม่รู้ครับ <laughs> ผมเป็นผู้รักษาประตูผมไม่รู้เอาทีมเดียวกันมีใครบ้างเนี่ยไบเกอร์บอส เอมหาว อ๋อแล้วก็โมกุลใช่ไหม เอาละครับเอาละ เอมลูกเดียวเอมลูกเดียวยิงโอ้โห เกือบไปครับโอ้ผู้รักษาประตูกุมขมับผู้รักษาประตูกุมขมับเลย เอาแล้วบอลยังไม่ตายบอลยังไม่ตายมาอีก แล้วก็เตะ ยังไงอะ เข้าใจกันไหมเนี่ยเข้าใจกันหรือเปล่าเนี่ยทีมเดียวกันไหมเนี่ย โอ้ เอาละครับไบกโม ไบกโมทุ่มให้ใคร มองเจิ้นหาวอยู่มองเจิ้นหาว เจิ้นหาวขอบอลเจิ้นหาวขอบอล เอาแล้วเจิ้นหาวเจิ้นหาว หลบได้ไหมไม่ได้ ยังไงยังไงปีกัดตัดบอลได้เอมมี่โอ้ ส่งผู้รักษาประตูพุ่มมาเอาแล้วไบกบอสลูกเดียว ไบกบอสลูกเดียวแฮนเลยแฮนเลย โอ้ แฮนด์เหรอแฮนด์ครับใครใคร ใครใครใครเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีข้อสรุปใครเป็นกรรมการใครเห็น replay ได้ไหม replay ได้ไหม replay ได้หรือเปล่า โอ้ ใครแฮนด์ครับเอายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเอากรรมการบอสอะตอม <laughs> สถานการณ์ นี่ผู้รักษาประตูครับ ผู้รักษาประตูจ่อย <laughs> ยังไงก็ไม่รู้บอลอยู่ตรงนู้นกันเอาแฮนด์ โอ้ ฟรีคิกเหรอ ฟรีคิกฟรีคิก เอา บอลอยู่ที่เจิ้นหาวครับเจิ้นหาวอยู่ที่บอล เจิ้นหาวอยู่ที่บอล ปีกัดเป็นประตูแล้วโอ้โหอยู่ไหนก็ไม่รู้บอล ออกข้างใช่ไหม ไป มาแล้ว ไปก็บอสไปก็บอสไปก็บอสจี้มาไปก็บอสจี้มาแล้วเอมี่โอ้อ้าวโอ้โหเข้าไปเฉยเลย <laughs> เอ้าผู้รักษาประตู ทำไมปล่อยบอลให้เข้าไปอย่างนั้นน่ะสัมภาษณ์หน่อยสิ โอ้ย เปลี่ยนโกเลย โอ้โอ้บอลข้ามคานไปแล้วโอ้ย โอเคตัวน้อยๆนี่แน่นอนจริงครับอ่ะ เป็นไง เบรกจาก เบรกจากคิกหรือยัง เออระวังจะไปเหยียบอะไรจะเป็นอันนั้นนะครับ
ไม่ใส่รองเท้าเตะเหรอลูก
รองเท้าอ่ะ เออ
ไม่ใส่รองเท้าเตะนะฮะ เอ้าอยากให้มันเปื้อนขนาดนั้น
ใส่รองเท้าก่อนเดี๋ยวนิ้ว มันจะเป็นนิ้วมันยังเป็นนั้นอยู่เนี่ยนิ้วมันเปิดอยู่เนี่ย
สีสวย
โอเค
มันให้แผ่นกันชื้นด้วยอันนี้ ของห้องนอน
เดี๋ยวปล่อยให้เด็กๆเขาเล่นกัน
ห้องเล่นเลยนะ
ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมา ดูกิจกรรมกันใหม่ เนาะ
ใช่เฟอร์นิเจอร์
โอเคครับ
โอเค